หลายคนนะถามเข้ามาว่าในส่วนของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อ 28 มีนา 2025 เนี้ยแล้วเขาว่าอยู่คอนโด แล้วเขาได้รับผลกระทบคำถามก็คือเขาอะไม่ได้ทำประกันบ้านหรือว่าประกันอัคคีภัยอะไม่ได้ทำเลย ถ้ามีแค่ประกันที่คุ้มครองตัวอาคารตึกอะถ้าเกิดในห้องของคุณร้าวขึ้นมาเนี่ยหรือมีผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดว่าคุณสามารถเคลมได้ไหมคะ ประกันที่คอนโดทำนะคะจะคุ้มครองทรัพย์สินส่วนกลางไม่คุ้มครองทรัพย์สินส่วนตัวแสดงว่าถ้าคุณไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยแต่คุณจ่ายในส่วนของประกันส่วนกลางที่คอนโดเขาเก็บคุณอะเป็นภาคบังคับอยู่แล้วอะผนังคุณร้าวเนี่ยถามว่าซ่อมได้ไหมตอบว่าซ่อมได้ค่ะเขาจะมีวงเงินคุ้มครองในส่วนของคอนโดครูนะแจ้งมาแล้วว่ามีวงเงินคุ้มครอง 100,000 บาทต่อ1ห้องแต่ของในห้องคุณนะเกิดอะไรมันตกลงมาแผ่นดินไหวแล้วเสียหายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเสียหายไม่คุ้มครองค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครอยู่คอนโดแล้วห้องของคุณอะเปิดเข้าไปเป็นรอยร้าวมีผลกระทบในตัวอาคารทรัพย์สินส่วนกลางที่ไม่ใช่ส่วนตัวคุณสามารถเคลมได้ลองไปถามที่นิติคอนโดคุณว่างบหรือวงเงินในความคุ้มครองเท่าไหร่ของครูครูถามนิติครูแล้ว1ห้อง 100,000 ทีนี้ถัดมาครูเลยไปถามคอนโดมาว่าแล้วอย่างเงี้ยเรามีขั้นตอนในการเคลมยังไงอันนี้เป็นของคอนโดครูเนาะที่เขาทำ process ในการเคลมมาให้ขั้นตอนที่1นะคะลูกบ้านแจ้งเคลมเขาจะระบุเลยว่าภายในวันที่เท่าไหร่ของครูเขาระบุมาแล้วว่าภายวันที่6 เมษายนแจ้งเคลมคือยังไงคุณก็ไปดูที่ห้องของคุณนะคะแล้วคุณก็ถ่ายรูปรอยร้าวต่างๆเป็นหลักฐานอันที่2เขาจะระบุว่าพอถ่ายเสร็จแล้วให้ส่งผ่านช่องทางที่เขาระบุเท่านั้นอันที่3ฝ่ายจัดการเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็แจ้งเคลม4นะเขาบอกว่าฝ่ายจัดการส่วนของการส่งเคลมเนาะเขาก็จะส่งข้อมูลส่งเอกสารส่งบ้านเลขที่ส่งความเสียหายของห้องชุดนะคะเขาก็จะส่งทุกอย่างเลยอะไปเขาจะบอกเลยว่าเขา deadline นะคุณส่งมาวันที่6ส่งมา process ทั้งหมดเขาจะส่งไปวันที่8ไอ้วันที่เนี่ยคุณไปดูของคุณนะแต่ process คุณเชื่อได้นะคะถัดมา process ที่5เขาบอกว่าเป็น process ที่บริษัทประกันน่ะก็จะตรวจสอบต่อมา process ที่6นะคะก็คือการพิจารณาเขาก็จะบอกว่าจะมีการพิจารณาเนี่ยแล้วก็จะบอกลูกค้าอันนี้ของครูเขาจะกำหนดเลยว่าเดี๋ยวนะเขาจะดูแล้วมีการประชาสัมพันธ์ว่าฝ่ายพิจารณาพิจารณายังไงทุก15วันเขาจะประกาศขั้นตอนที่7ก็คือบริษัทประกันแจ้งผลพิจารณาอนุมัติตามเงื่อนไขของลูกค้าแต่ละราย process ที่8ก็คือผู้รับเหมาเข้าแก้ไข ครูเชื่อว่าทุกคอนโดเหมือนกันหมด process พวกนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นคุณกลับไปดูที่คอนโดของคุณ ว่าเขามีประกาศว่าคุณจะต้องแจ้งความเสียหายภายในวันที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นมันกลายเป็น process ของเขาแล้วที่เขาต้องรวบรวมข้อมูลของลูกบ้านทั้งหมด ส่งให้กับบริษัทประกันพิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย process น่าจะแบบเป็นเดือนขึ้นไปอะจนกว่าจะพิจารณา พอพิจารณาแล้วเนี่ยอนุมัติถึงจะเป็นผู้รับเหมาเข้าซ่อม โดยที่แต่ละบ้านอ่ะเขาก็จะพิจารณาแล้วบอกคุณอย่างของคอนโดครัวได้ห้องละ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เขาพิจารณาแล้วอ่ะเขาก็จะบอกแหละว่าค่าซ่อมอ่ะมันอยู่ในวงเงินประกันไหม หรือว่ามีส่วนต่างที่คุณจะต้องจ่าย อันนี้คือในส่วนของคอนโดนะ แต่ว่าถ้าในส่วนของบ้าน คุณก็ไม่ต้องผ่าน process ที่เป็นคนกลางนะ คุณสามารถติดต่อที่บริษัทประกันที่คุณทำได้เลย โดยที่คุณก็ส่งความเสียหายถ่ายรูปมา บอกข้อมูลของบ้านเลขที่ของคุณมา แล้วก็ส่งให้กับบริษัทประกัน มันก็จะทุ่นระยะเวลา เพราะว่าคอนโดมันต้องรวบรวมนึกออกมาคอนโดมันมีหลาย unit อะเขาต้องรวบรวมไปที่ส่วนกลางของคอนโด ถึงจะส่งข้อมูลอะให้กับบริษัทประกันในการพิจารณา แต่ถ้าเกิดคุณทำของคุณเองอะคุณติดต่อบริษัทได้เลย